ดีฮะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซูเปอร์แฟรงค์อาฮา จะเป็นยังไงถ้าหมากับลูกพี่ต้องตัวติดกันด้วยโซ่และเราจะต้องวิ่งเอาชีวิตรอดจาก tsunami ที่มันจะไม่ใช่ tsunami ธรรมดาเพราะว่ามัน คือ tsunami อิตาเลียน Brainrot ใช่แล้วฮะมันลอยมาเป็นตุงตุงตุงอย่างนั้นเนาะมาดูกันดีกว่าว่าเราจะสามารถเอาชีวิตรอดจาก tsunami สุดแปลกประหลาดนี้ได้ไหมหรือเราจะสามัคคีคือพังตีกันตลอดทางไปดูกันเลย เฮ้ยพี่โลก
เฮ้ยลูกกระจอก husky ขอต้อนรับสู่ชายหาดริมทะเลที่มีลมพัดเพมาหาเรา
แต่มันมีความเฮฮามากกว่านั้นตรงที่เราต้องสามัคคีคือพังกันฮะที่เนี่ย
ก่อนอื่นเราต้องนี่ครับ <laughs> โซ่ทองคล้องใจ
ลูกก็พี่มาทางนี
<laughs> ไอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะลากกันมาอย่างนี้ไม่ได้นะเว้ยแกนะต้องมานี่
เอ้ย หน่อย
ทุกคนครับเกมนี้เป็นเกมที่เราจะต้องฝ่าคลื่นไปนะครับไปยังจุดหมายแต่ว่าคลื่นเนี่ยไม่ใช่คลื่นธรรมดาหมาโง่แกรู้ไหมมันคือคลื่นอะไร
มันคือ tsunami ที่เก่าที่สุดในโลกพี่ลองมายืนจับตาดูตรงท่าน้ำเดี๋ยวพี่ล็อกก็จะเห็นนะ
ว่ามีท่าน้ำด้วย
พี่ล็อกมาเร็วๆสิฮะอย่าชักช้า
<laughs> หมาโง่ <laughs> ดูสภาพจัดติดอยู่ใต้สะพานครับ
เห็นคลื่นไกลๆนั่นไหมมันคือคลื่น
เฮ้ยตราเรโรตรา
อิตาเลียน Brainrot ตาละเละที่ไหนแล้วมันลิลิโลลาลาลิโลอะไรนี่ไม่ใช่เหรอ
เออว่ะฉันก็จำไม่ค่อยได้แล้วเราต้องค่อยๆคืบคลานไปมาเร็วเข้าเร็วๆเดินช้าๆต้องโดนลากนะ
เอ้ย ลูกกูไปจะลากแล้วมันหน้ามันถูพื้นหมดแล้วเนี่ยถลอกปอกเปินมันเลย
เอ้าเฮ้ยกล่องสมบัติ
หีบกบ
เฮ้ยระวังมันเป็นหีบหลอกนะ husky แล้วไป
10 เหรียญอุ้ยนี่ไงมีถ้ำให้หลบเหมือนเกม tsunami อุ้ยพี่ล็อก
เฮ้ยเราหลบ
มันมาแล้ว tsunami ตุงตุงตุงมานี่เราเข้า
ฉันว่าหลบหลังหินก็ได้ป่ะ
เอ้ยลูกพี่มันนี่ นี่ไงตุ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 งซาฮูร
มันก็ได้ไงปลายทางเขาบอกว่ามันเป็น Brainrot Factory โรงงานสมองพัง
เราจะได้ค้นพบความจริงกันแล้วเหรอคะว่ามันคือตัวอะไร
ใช่แล้วโรงงาน Brainrot ที่ผลิตไอตัวประหลาดพวกนี้ออกมา
พี่ล็อกถ้าเราอยู่บนโขดหินมันจะรอดไหม
เฮ้ยฉันว่าถ้าคลื่นมันเตี้ยๆเราก็น่าจะรอดนั้นลองดูไหม
แต่เลือดเราครึ่งหลอดแล้วนะเว้ย
เอ้ยมันต้องใจกล้าหน่อยเด้
มาหิวตังอุ๊ยมันมาแล้วพี่ล็อกเราขึ้นก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวเข้ามันก็เดินมาขึ้นมาขึ้น
แล้วกระโดดได้ไหมหนึ่งสองกระโดด
เฮ้ยเจ้าปูแน่สุดยอด
นี่หล่อเท อุ๊ยพี่ล็อกข้างหลังมีหมาตามเรามาด้วย
อ๋อไอ้หน้าชิวาว่าไอ้ไม่ใช่ชิวาว่าตัวอะไรอ่ะ
ไอ้ปักนายนนายนเหมือนเวล ลูกกูพี่เมื่อกี้มันมีคำเตือนว่าคราวนี้เป็นแอสซาซิโนคาปูชิโน
จริงเหรอ
ไหนดูสินั่นไงมันมาแล้ว
ว้ายคลื่นเตี้ยแค่นี้ทำอะไรเราไม่ได้
พี่ล็อกลองลงไปไหมอ่ะ
จะลงเพื่ออะไรล่ะ
มันเหมือนถ้วยมาม่ามากกว่าเว้ย
นั่นเด็
มาเห็นรีสอร์ทหรูหราหมาเห่าข้างๆเรากระโดดข้ามไปไม่ได้หรอ
นี่ไง
ลูกพี่ลืมไปหรือเปล่าว่าเราเออขึ้นมาก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยมาม่าครับนูดเดิลเฮ้ยเรามาครึ่งทางแล้วครับครึ่งยังวะ
1 ใน 3เองพี่ล็อกดูยังไงว่าครึ่ง
เออจริงด้วยวะ
มันแอบดูเหมือนโรงงานป๊อปปี้เพย์ไทม์ที่พี่ล็อกชอบเหมือนกันนะ
ฉันไม่ชอบกี่โมงถามจริงเถอะ
พี่ล็อกชอบมากพี่ล็อกมีความสุขทุกครั้งที่เราไปเยี่ยมเยียนพี่ล็อกเนี่ยชอบมากเลยเขาตั้งหน้าตั้งตารอป๊อปปี้เพย์ไทม์ chapter ต่อไปทุกวันเลยนะคะทุกคน
ภาวนาทุกคืนอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาขี้เกียจแปลเทป
เมื่อคืนเนี่ยหมาก็ได้ยินพี่ล็อกละเมอเมื่อไหร่ป๊อปปี้เพย์ไทม์จะมาน่าอยากอ่านเทปจังเลย
ไอหมาโง่มาทางนี้เลยขี้โม้จริง
เอ้ยลูกก็ไปลากทำไม
มานี่ดีกว่าเข้าถ้ำดีกว่ามันปลอดภัยกว่าเฮ้ยแต่มันยังไม่มานะเราจะลองไปอีกป้องหนึ่งไหมมันมาแล้วว่ะ
ไม่น่าทัน
มันมาแล้วว่ะมันมาแล้วว่ะ
ดี
เฮ้ย
เกือบไปแล้ว
ไอ้ผักคอเดี๋ยวก็ตบด้วยที่ชัดยงเลย
ชีวิตมันต้องมีความระทึกนิดหน่อยไม่งั้นมันไม่สนุกเบ้
จะว่าเราเปลี่ยนไปทางขวาบ้างดีกว่า
แต่มันขวาร้ายซ้ายดีนะพี่ล็อกมาทางนี้ดีกว่า
มาทางนี้เฮ้ย
ทางไหนเอ๊บลูกพี่เราจะถึงอยู่แล้วเนาะ
ด้านไหนดีแล้วเข้ามันมาแล้วหมาโง่ มันมาแล้วมันมาแล้วหมาโง่ไม่ no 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 หมาโง่ใช่ว่าเราไม่ทันว่ะ
ต้องทานเชื่อมั่นและกด W ต่อไป
ไป จะไปเร็วๆไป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 เร็ว
เฮ้ยจ้า
my god
นี่แหละความลุ้นระทึกของชีวิตรสชาติของชีวิตค่อนข้างออกเค็มๆเปรี้ยวๆเนี่ยเราเพิ่งจะถึงครึ่งทางกับครึ่งทางจริงๆอะเว้ยหรอสรุปเราไปรีสอร์ทข้างๆไม่ลูกกูพี่ถอยหลัง
เหมือนขี้เต่าแก
ลูก
ถอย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 กัน อย่าเพิ่งปากแจ๋วเยอะ
ก็เปะดูเจ้าจ้ะ
เฮ้ย
ไม่
เฮ้ยเร็วเร็วเข้าเราช่วงชิงจังหวะเร็วเข้าจังหวะนี้แหละคลื่นลมกำลังสงบเงียบทำไมแกเก็บกล่องได้อยู่คนเดียวเนี่ยหมาโง่
มาเก่ง
จะไม่ได้อะไรเลยครับคุณผู้ชม
มามีเงิน116เราไปซื้ออะไรได้บ้าง
มันมีเงิน116ขณะที่ผมมีเงิน16 บาท
แล้วก็มาหลบก่อนดิมันซื้ออะไรได้บ้าง มานี่ดิ
ไอ้หมัก
ก็พี่ล็อกชอบเปรี้ยวซ่าท้าตีนเอ้ยไม่ใช่เปรี้ยวซ่าท้าภัยพิบัติ
แกมานี่เด้
เฮ้ยลูกพี่อย่ามานี
แกมา
่
พอดีล่มจมไม่ต้องไปข้างหน้ากันหรอกครับชีวิต ไอ้ <laughs> ไม่จะแกดึงใจทำไม
ก็เดี๋ยวมันจะมาแล้วไม่ใช่เหรอ
มันจะมาอะไรนี่อีกตั้งนานตั้ง
ลูกก็พี่เดี๋ยวก็มีปัญหาโซ่มันติดต้องอันแพ้ก่อน
โอ้ไม่จะกอดอ้าวอ้าว
เดี๋ยวมัน teleport อยู่เฉยๆนิ่ง
เฮ้ยเฮ้ยขึ้นมาอย่าเพิ่งเข้ามาหลบขึ้นกับครู <laughs> สัว
ๆว้าวซ่า
เข้ามาเร็ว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 
ตาละเละแล้วตาละละไมอยากดูเป็นบุญตาก่อนพี่เหรอ
โอ้โหคลื่นฉลามยักษ์ตราดเรโอตามาโง่ถ้าเข้าไม่ทันนะบอกเลยว่ากลับสปอต
ยืนแข็งแข็งว้าวคราวนี้เดินให้มันดีๆรู้เปล่าพี่ล็อกหัดดูตาม้าตาเรือตาหมูตาแมว
ตาฉันเก็บหีบกบบ้าง
สรุปเงินเอาไปทำอะไร
เงินก็เอาไปซื้อ skin สิวะ
skin อะไรไม่เห็นจะมี
เฮ้ยมันมาแล้วเฮ้ยไม่ทันหมาโง่ไม่ทันบอกเลยว่าดอกนี้ไม่ทัน
ขึ้นหินอันนี้ก่อนขึ้นหินอันนี้ก่อน
แล้วก็โดดหลบด้วยกระโดดหลบแบบเทคนิค
เฮ้ยชิบะชอ
เน่ ไอ้กบหน้าเด้อบอกเลยไม่ได้กินพวกเราหรอกเฮ้ยฉันว่าลูกต่อไปเราต้องหลบบนโขดหินโขดยอดนี้แล้วล่ะมันกำลังโอ้ว้าว
ก็เขาทำอยู่ข้างว้าวว้าวไม่ทัน
ไม่ทำอันนี้แหละหมาโง่เร็วไม่ทันอันข้างบนเร็วเร็วเร็ว
ไม่นะเรามาตั้งนานเราจะตุยเสียตรงนี้เหรอ
ไม่ตุยอันบนรอด
กระโดดหนึ่งสองกระโดดเฮ้ยกระโดด
แน่ไม่กันล่ะเอาโซ่ขาดเฮ้ยสุดยอด
ว้า ว เรามันสุดยอดจริงๆ
ขนาด tsunami ก็ยังเอาเราไม่ลงคงมีแต่ลิฟต์เท่านั้นแหละที่เอาเราลง
ก็ที่แล้วโลกพี่เขาทำเร็วเข้า
เฮ้ย
มันบินมาขนาดนั้นมันทิ้งระเบิดด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยครับเฮ้ยไปว้าว้าว้า
เบ เอาเราไม่ลง มันเริ่มใหม่
ไม่ต้องเริ่มใหม่หรอกเพราะมันมีรีสไว้จะกันล่ะ
สุดยอดใช้เงินแก้ปัญหาเฮ้ยลูกพี่เข้ามาก่อนเข้ามาก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเกือบเสีย
ลูกพี่ไม่แหกตาดูเกือบตัวอีกรอบแล้ว
เกือบ โดนช้างเหยียบ
ลูกพี่มันมี item วิ่งเร็วมา
มีเด็กนี่ไงฉันวิ่งป๋ออยู่เนี่ยอยู่คนเดียวเนี่ยมีแต่แกที่เดินช้าเนี่ย
ทำไมวิ่งเร็วอ่ะ
เร็วๆที่ถ่วงจริงๆเลยสงสัยจะต้องลากว่ะ
เออดีเหมือนกันสบายดีพี่ล็อกเอาไปเลยตลอดทางเข้ารูก่อนเข้ารูก่อน
รีบเข้าทำไมคลื่นลมยังสงบอยู่เลยจะออกมาแตะขอบฟ้าแต่โช
เข้ามาเหอะหัดเจียมกะลาเฮดเข้าวันนี้เห็นไหมเห็นไหมเกือบแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย ตัวอะไรวะ
เราอยู่ใกล้จุด spawn tsunami พี่เราก็ต้องรู้จักเจียมกะลาเฮดเข้าใจไหมฮะ
เอาละครับคุณผู้ชมตอนนี้นะครับความจริงได้ใกล้เข้ามาแล้วนะเราใกล้
แป๊บหนึ่งเว้ยหรอก
อะไร
มาจะเติมบ้าง9 Robux
ได้ข่าวว่าเหลือไม่ถึง10 Robux
เนี่ยทุกคนจะเห็นเลยว่าในบัญชีหมามีแค่35 Robux ทำไมมันยังเดินช้าอยู่เลยมันใช้ไงอะเบ้
ตัวเย่ก่อนรอบนึงว่ะเพราะเมื่อกี้ฉันก็เดินช้า
แต่มีไม้เกาหลัง เอาไปตีพวกตาละเลดาบอก
มันจะลากอ่ะเอ้ยเฮ้ยมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว
พี่แล้วกลับมาก่อน ลูกก็ไปกลับ
มันมาอีกแล้ว
เร็วแล้วลูกพี่จะดึง husky ทำไม
มาเร็ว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 
ลูกพี่มันจะไม่ทันเพราะลูกพี่ลือดึง เนี่ย
เฮ้ยไม่เป็นไรนี่ว่า
ไม่เป็นไรที่แปลว่า husky หัวฟาดหินไป3 รอบเมื่อกี้
เฮ้ยเรามาตรงโขดหินก่อนเรามาตรงโขดหินก่อน
ไม่เอาโขดหินถ้ามันเป็นตาละเลมันไม่รอดแล้วต้องเข้าถ้ำก่อถ้ำไว้
ก็แกเดินช้าเนี่ยตุ้มตุ้ยอยู่เนี่ยหนักขี้ได้ไม่ขี้ไปกี่วันแล้วถามจริงเหอะนะ
ก็มาจ่ายตังค์แล้วมันไม่ยอมให้ speed husky มันเป็น call center มันเป็นมิจฉาชีพ
เรากำลังเห็นแล้วครับคุณผู้ชมกระมับวิธีกระบวนการการ
มันใน เราต้อง play safe ไว้ก่อนเข้าใจไหมพี่แล้วเนี่ยมันมาแล้วเห็นเปล่าแหกตาดู
กระบวนการการผลิตคลื่น Brainrot อ่ะไป
Let's go
Let's go Let's go เอาละเราเอาจริงนะเมื่อกี้เราเล่นๆอยู่เราไม่เอาจริง
ไม่มีอีกแล้วคลื่น Brainrot ที่จะซัดหน้าพวกเราระดับ husky ซูเปอร์แฟรงค์และลูกกระจอกพี่ร็อคของเขาจะต้องถึงได้แน่นอน
สลับกันเปล่าวะ
ถูกแล้วเว้ย แล้วเราจะขึ้นไปทางไงคราวนี้ไม่มีที่ให้หลบแล้วเว้ยเหรอ
ก้อนหินก้อนนั้นแหละเป็นความหวังสุดท้ายของเราหมาโง่ฉันมั่นใจ
แน่ใจอุ้ยข้างหลังมีประตูไม่รู้จักแหกตาดูเว้ยมันมีลูกศรเขียวๆอันเล็กนิดเดียวน่ะเห็นไหมเว้ยล็อกเล็กหมอ
แล้วเข้ามาก็
อีกนิดเดียว เฮ้ยจ้ะ
เฮ้ยนี่ไงมีความลับซ่อนอยู่ว้าวซ่า
ว้าวนี่คือข้างหลัง tsunami ทุกคนว้าวหนึ่งวินท้วน
ไหนขอตรวจสอบไปที่โรงงานนี้มีอะไรวะ
โรงงานอิตาเลียน Brainrot มันจะมีอะไรนี่เราขึ้นมาชั้น3แล้วอะ
นี่ไงโกดังเก็บสินค้าของมันครับคุณผู้ชม
ว้าว แล้วชั้น4คืออะไร
นี่มันแหล่งปล่อยคลื่นชัดๆฮ่าเรามีอำนาจอยู่ในมือแล้ว husky เราจะแกล้งเพื่อนเขาเด้กด
อุ้ยเรากดได้ด้วยโอ้ว้าว
<laughs>
นี่แหละความใฝ่ฝัน husky เราจะไม่ไปไหนแล้วเว้ยแล้วยืนกดสแปมขึ้นใส่เพื่อน
มันจะสแปมอะไรมาติดกูดาว
ขึ้นไปดูข้างบนดีกว่า
ว้าว get 5 win to unlock
ไม่อุ้ยข้างบนมีอะไรด้วยของดี
husky แต่ฉันอยากลองใช้ไอเทมมันนี้ว่ะอุตส่าห์ซื้อมาสักที
แล้วมันใช้ยังไงเกาหลัง มันเอามาหลอกขายมาบอกแล้วมันเป็นมิชชี่เอาล่ะเราจะกลับสปอนกันแล้วเนาะ
ทำไมต้องถือไม้ไปด้วยอ่ะ
เผื่อมันเอาไปตีเพื่อนได้
ตีไม่เห็นได้เลย
ห้วยแตกจริงๆ
โหลยถ้วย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 ที่สุด
แล้วก็พี่หมายอยากลองตีไอ้คาปูชิโน่หรือจะลองตีเพื่อน
ตีไม่ได้บ่าก็ห่วยแตกสิ้นดี
จะรอตีไอ้คาปูชิโน่มาเชื่อมั่นมันเอามาใช้อย่างนี้แน่เลยพี่เหรอ
แน่ใจอ่ะ
เชื่อมั่นลองดูสิ
ตี
เบ
สรุปว่าคือไม้กากครับคุณผู้ชมอย่าไปกดซื้อมันนะครับเปลืองตังค์
และเนี่ยหมาไม่เห็นจะวิ่งเร็วเลย9 Robux ของหมาโอ้โนว้าว
โดนสแกมไปแล้ว 100% ครับนั่นแหละฮะคุณผู้ชม
ถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมาแล้วก็ลูกพี่ด้วยอ๋อหมารู้แล้วมันไม่ใช่มือตบไม่ใช่ที่เกาหลังพี่หรอกมันคือที่ทัวร์จีนเขาถือไงลูกทัวร์ทั้งหลายเดินตามมานะคะแล้วกำลังจะโดนบึ้มกันใน3 2 1อเบล